สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้เดือนเนี่ยเป็นเดือนไทยนะ ไม่ใช่แบบเดือนสากลว่าเดือนตุลาเดือนสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราดูปฏิทินก่อนนะ ปฏิทินก็จะบอกเดือนไทยนะคะสำหรับคนที่ตามว่าอาจารย์มาหลายๆเดือนแล้วเนี่ยไปดูปฏิทินก่อนนะ เพราะอาจารย์เนี่ยไม่ได้บอกผิดเลยนะคะ ไปดูให้ดีๆนะ แล้วก็ที่บอกเสียงค่อยเนี่ยอาจารย์ใช้ไมค์แล้วนะ อุตส่าห์ไปซื้อไมค์มาเนี่ยนะคะ ถ้าดังกว่านี้อาจารย์ก็หมดความสามารถแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีกุมนะคะ โดยมีดาวพระจันทร์เนี่ยกุมลัคนานะคะ ก็ดาวพระจันทร์กุมลัคเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของพระราหู เพราะฉะนั้น สองแปดเนี่ยน่าจะมาเพราะว่าพระราหูเนี่ยท่านจตุโกณกับลัคนานะคะ เป็นสี่แก่ลัคในเรือนพันธุ เรือนพันธุที่สถิตอยู่เนี่ยเป็นราศีพฤษภ ราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เล็งอีกนะคะ พอดาวพระศุกร์เล็งเนี่ยแปดหกเนี่ยนะเราพูดกันมาเรื่อยๆเนี่ยไม่ออกสักทีนะคะแม้ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์เสียดายเสียดายอยู่ไหนละนะเดี๋ยวอาจารย์ ให้ดู อาจารย์มีอะไรให้ดูเรื่อยเลยนะแม้แต่ท้อคนชอบว่าเนี่ยท้อเลยนะคะ แต่งกลอนเนี่ยนะคือแต่งยากเนาะอาจารย์ก็อยากแต่งให้เนาะแต่ว่าโดนไม่โดนเนี่ยไม่รู้หรอกนะเอ่อไม่โดนก็ว่า คนช่างว่าเนี่ยบาปนะรู้ไหมเขาบอกในนรกเนี่ยผู้ที่ตกนรกที่มากที่สุดเนี่ยคือคนที่พูดไม่ดีนะคะนั่นแหละจะตกนรกระวังดีๆ อ่ะเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาดูสิอาจารย์เขียนไว้อุ้ยเสียดายจังเลยรู้สึกอาจารย์ไม่ได้ให้ดูเลยอันนี้นะคะก็เขียนเอาไว้นั่งดูแปดหกสามหกแปดสามนะคะพอดีแปดเด่นด้วยนั่นแหละนะก็เสียดายเสียดายที่ไม่ได้ให้ดูนะคะจำได้ว่าไม่ได้ให้ดูแต่ว่าที่เขียนไปเนี่ยมีมีสามแปดแปดสามเนี่ยนะน่าจะนะคะเที่ยวนี้เที่ยวนี้อาจารย์ก็นั่งเขียนจริงๆแล้วอันนี้ไม่เป็นไปตามดาวเด่นหรอกนะเขียนตามสูตรอาจารย์ธณัทอรแล้วนะเนี่ย ดูดูไว้ดูดูไว้นะคะอาจารย์เห็นเขาเด่นแล้วเขาไม่มาอย่างครั้งที่ผ่านมามาแต่ธาตุลมกับธาตุไฟที่อาจารย์เขียนไว้นี่ก็มามีแต่ธาตุลมกับธาตุไฟเพราะว่าธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยมายากยากนะคะธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยอย่างพระอาทิตย์ธาตุไฟพระเสาร์ธาตุไฟธาตุลมก็มีพระ อังคารกับพระราหูนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สาม เจ็ด แปดอ่าอันนี้ที่จะมาบ่อยส่วนดาวพระเกตกับดาวพระมฤตยูก็มาเพราะว่าท่านสถิตอยู่ในราศีกุมเจ้าเรือนนั่นแหละที่มาฝากไว้ในราศีกุมนะคะก็เป็นเรือนลมนะคะส่วนดาวธาตุดินสองห้าจะสังเกตสองไม่ค่อย คือเขาจะเด่นบ่อยบ่อยจนเขาไม่มา <laughs> เจ้านี้ เลขสองก็เด่นนะคะกุมลัคนานะก็ไม่แน่หรอกว่าจะมาหรือไม่มานะคะแล้วก็ พอดินแล้วก็น้ำสี่หก สี่หกนี่น่าจะมานะยังไม่เห็นมาสักทีหนึ่งนะคะแต่ว่าเนี่ยอย่างขนาดเป็นเกษตราธิบดีก็ไม่มาจนกระทั่งไม่เป็นแล้วนะคะ ดาวพระศุกร์นะแล้วก็เลขสี่เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีกับมหาอุดเนี่ยแต่ท่านเดินช้านะท่านเดินช้าท่านก็เลยยังไม่มาสักทีก็มาหนึ่งกับสามนะหนึ่งคู่กับเจ็ดสามคู่กับแปดไฟอีกแน่สามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปดก็ติโกนธาตุไฟนะคะอาทีนี้มาเข้าเรื่องนะคะดาวพระจันทร์เนี่ยกุมลัคนาในเรือนของพระราหูพระราหูก็จะตุโกนถึงก็สองแปดอาจจะมานะแล้วก็ดาวในจุดจอมฟ้าคือพระราหูในเล็งกับดาวพระศุกร์นะก็ จุดจอมฟ้าก็คือดาวพระศุกร์เลขหก สองแปดหก หกแปดสองนะคะแปดสอง หกสอง แล้วก็แปดหกนะคะสองหนึ่ง สองสี่ สองสาม สองเก้านะและยังจะมีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสามเนี่ยถ้าพูดเนี่ยมันจะแบบเยอะเลยเพราะดาวเขาจับกลุ่มกันนะคะแต่เราก็ระวังเก้าสองไว้สักหน่อยเพราะว่าดาวพระเกตอยู่ในเรือนพระจันทร์นะคะเก้าสองสองเก้าส่วนดาวพระเกตเนี่ยเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะก็จะเป็นเก้าห้าเก้าเจ็ดเนี่ยจะเยอะเลยนะคะจ้ะตอนนี้เรามาดูความโดดเด่นดีกว่านะความโดดเด่นเนี่ยจะเป็นแปดหก เพราะว่าจตุโกณถึงลัคนาคือดาวพระจันทร์ระวังสอง แปด สอง หกแล้วก็แปด หกเอาไว้นะคะมุมปลายหอกเนี่ยเราก็ระวังสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง สามนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์สรุปให้เลยนะคะในครั้งนี้เอาเดี๋ยวก่อนสรุปเดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนดาวใดเด่น Top Secret เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก นะคะความละเอียดที่เพิ่มขึ้นจากทุกปีก็คือปีนี้จัดเป็นปีที่สามนะคะอาจารย์ก็จัดโหราทีวีมาเป็นปีที่สามแล้วนะคะ ก็ละเอียดตรงที่ว่ามีดาวเด่นทั้งสิบสองราศีให้ด้วยนะคะทุกงวดเลยยี่สิบสี่งวดเนี้ยนะคะในวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสี่เนี่ยดาวที่โดดเด่นนะคะมาหรือยังเนี่ยอาจารย์ให้ห้าคู่ชุดแรกนะคะ สองศูนย์ สองแปด แปดศูนย์ แปดเก้า สองหกนะคะนะคะชุดแรกนะอ่ะชุดที่สองนะคะชุดที่สองเนี่ย เก้าหก หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สามสี่ เก้าหก หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สามสี่ นะคะ ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่อาจารย์ชอบ <laughs> ชุดนี้นะคะนะคะ ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เราเนี่ย มาพิจารณาเรื่องดวงดาวกันนะคะ ก็จะแบบค่อยๆค่อยๆอะไรเด่นอะไรได้อะไรฟังมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้ขนาดสองศูนย์ไม่ถูกนี่ยังทวงกลอนกันอีกแล้วนะคะ ทำให้ด้วยความเต็มใจนะ แล้วก็ อย่าไปคิดว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก แต่ความตั้งใจของอาจารย์เนี่ยอยากให้ถูกนะ บอกตรงๆนะคะ ก็คิดว่าอ่านเล่นๆเผื่อสะดุดอะไรนะนะค่ะ ก็ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอาจารย์ให้ไปสามชุดนะ อย่างไรเสียอาจารย์ว่าแม้จะต้องมีจนได้นะ มาทวนก็ได้ ชุดที่หนึ่งนะคะ สองศูนย์ สองแปด สองหก แปดศูนย์ สองเก้า นะคะ ถ้ามาจากเลขสองนะ ชุดที่สอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ เก้าหก นะคะ ชุดที่สาม นี่อาจารย์คิดเอง <laughs> ดูดูดูนะคะนะคะนะคะ ค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จัดนะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ